สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ Raptor นะครับขอย้ำนะครับเป็น Raptor 2.0 นะครับเป็นเครื่องดีเซล ขอย้ำเลยว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเดี๋ยวรอชมโปรโมชั่นท้ายคลิปกันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,814,000 บาทนะครับแต่ราคานี้เราไม่ขายนะครับเราให้ราคาพิเศษนะครับเพียง 1,699,000 เท่านั้นนะครับและมีพิเศษกว่านั้นนะครับเดี๋ยวรอชมกันก่อนเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และที่สำคัญนะครับแรงม้าของเขานะครับให้ถึง 210 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับสำหรับใครที่สนใจสายออฟโรดสายลุยนะครับห้ามพลาดเลยถือว่าเป็นพระเอกพี่ใหญ่สุดแล้วนะครับในรุ่นกระบะของเรานะครับและด้านหน้าของเขานะครับโดดเด่นด้วยกระจังหน้า FORD ทรง Raptor นะครับแท้มาจากโรงงานนะครับสังเกตว่ามีกล้องด้วยนะครับกล้องนี่เลยครับกล้องมองหน้าของเขานะครับมีที่ฉีดน้ำมีที่ฉีดกล้องด้วยคือเป็น performance อยู่แล้วรุ่นนี้นะครับเราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเยอะเลยนะครับและที่สำคัญนะครับกันชน Raptor ของเขาก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะครับอกด้านล่างของเขานะครับแท้จากโรงงานนะครับเป็นสี เรียกว่าสีบรอนซ์เงินก็ได้นะครับหรือสีเทาก็ได้นะครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับรุ่น Raptor คันนี้โดดเด่นเห็นตาไกลเลยนะครับ ความพิเศษนะครับอยู่ที่ช่วงล่างของเขานะครับคันนี้ เดี๋ยว มาที่ไฟหน้านิดนึงนะครับคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับไฟหน้าของเขาให้เป็นแบบไฟหน้าออโต้อยู่แล้วนะครับแล้วไฟวิ่งกลางวันเป็นทรง C-clamp หรือเรียกได้ว่าไฟ daytime ตรงนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟ Matrix LED คืออะไรนะครับสำหรับปรับสูง ไฟสูงอัจฉริยะนะครับข้อดีนะครับเวลาเราขับรถตอนกลางคืนแล้วมีรถสวนมานะคะไฟของเขานะครับจะตบลงให้อัตโนมัตินะครับไม่แยงตาผู้ขับขี่ร่วมทางด้วยนะครับและมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับคิ้วล้อของเขานะครับโดดเด่นเห็นตะกายสวยงามเข้ากับ body รถเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ดัดแปลงนะครับเป็นชุด Raptor หล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวกันชนรับกันได้อย่างสวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับนี่เลยนะครับของเขาเป็นโช้ค Fox นะครับ จุดขายเลยนะครับเจ้า Raptor นะครับโช้ค Fox นะครับออฟโรดก็ได้ on road ก็ได้ และที่สำคัญนะครับ เสริมความนุ่มนวลนะครับเกาะถนนได้ดีนะครับ ลุยก็ได้นะครับ หล่อมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นโช้ค Fox นะครับ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของกระบะเลยนะครับ ในวงการรถกระบะเลย แล้วล้อแม็กของเขานะครับ ให้มาถึงขอบ 17 นะครับ แต่ไปใหญ่ที่หน้ายางนะครับคันนี้นะครับ หน้ายางนะครับอยู่ที่ 28570 R17 นะครับล้อแม็กของเขานะครับ โดดเด่นมากๆนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เพิ่มความลุยมากๆนะครับ และยางของเขานะครับ เป็นยาง BF นะครับ หล่อๆแบบนี้สายลุยห้ามพลาดเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไปถึงที่กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกของเราเป็นแบบออโต้นะครับ ปรับและพับไฟฟ้านะครับ มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะครับ และมีไฟส่องสว่างใต้กระจกด้วยนะครับ เวลาที่เราเปิดประตูตอนกลางคืนนะคะ ไฟตรงนี้จะติดให้เราด้วยนะครับ บันไดข้างรับน้ำหนักได้จริงนะครับ อันนี้เป็น Raptor ปี 2025 นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นบันไดข้างแบบใหม่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไปต่อกันตรงนี้เลยนะครับ ฝาถังน้ำมันของเขานะครับ น้ำมันนะครับ จะสังเกตว่ามี 2 ช่องนะครับ ของเรานะครับ เจ้า Raptor นะครับ เข้าสู่มาตรฐานสากลแล้วนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เข้าสู่ยูโร 5 นะครับ แต่ Raptor ของเราเข้าถึงยูโร 6 แล้วนะครับ หรือเรียกว่ายูโร 6 นะครับ ตรงนี้เติมดีเซลนะครับ แล้วตรงนี้เติม AdBlue นะครับ AdBlue คืออะไรนะครับ เป็นตัวบำบัดไอเสียนะครับ ไม่ปล่อยสีไม่ปล่อยกลิ่น ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับใครที่ขับ Raptor นะครับ รับรองเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ ทั้งเพื่อนร่วมทางด้วยและตัวเราด้วยนะครับ สติกเกอร์ออกแบบมาอย่างสวยงามนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED อยู่แล้วมาพร้อม blind spot นะครับ ตรวจจัดคนเดินด้านหลังนะครับ และที่สำคัญ roll bar เราติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็น roll bar ของ Outlander นะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เป็นสีแดงนะครับ และมีไฟ LED ให้ด้วยนะครับ และฝาท้ายของเขานะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะครับ ไม่ตึ้งนะครับ ติดโช้คเพิ่มเติมมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วสังเกตว่ามีท่อตรงนี้ด้วยนะครับ คันนี้เราเปลี่ยนท่อให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ เจ้า Raptor 2.0 เนี่ย จะเป็นท่อเดียวนะครับ ถ้าท่อคู่จะเป็น 3.0 แต่คันนี้ 2.0 เราใส่ท่อคู่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ และคืนท่อเดิมด้วยนะครับ เสียงนุ่มนวลนะครับ สวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะครับ กันชนท้ายของเขามาพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ หล่อลงตัวมากๆ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมีโปรพิเศษนะครับ เด็ดแน่นอน เดี๋ยวไปดูภายในเพิ่มเติมกันดีกว่า มาต่อกันที่ภายในนะครับ เบาะหนังของเขานะครับ นี่เลยนะครับ สดๆมาจากโรงงานเลยครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีส้มนะครับ ตัดขอบสีส้มอย่างสวยงามนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ มีเพจนะครับคำว่า Raptor สวยงามทำให้ดูเท่ดูสปอร์ตดูแบบเหมือนรถแข่งมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับพวงมาลัยของเขาออกแบบเฉพาะสำหรับเจ้า Raptor เลย เห็นโค้งๆแบบนี้เมื่อกี้เราหมุนล้อนะครับ อันนี้ก็เลยลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ที่จริงตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้ Raptor นะครับ เดินด้ายสีส้มสวยๆเลย แล้วเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%ด้วย และคันนี้ที่เพิ่มมาจากรุ่นอื่นนะครับ มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ Paddle Shift ตรงนี้ใน Raptor 2.0 ขึ้นไปนะครับ และมาพร้อมหน้าปัดนะครับ เป็นแบบดิจิตอล push start นะครับ ตรงนี้มีที่วางแก้วนะครับ ส่วนแผงควบคุมไฟตรงนี้นะครับ ได้อธิบายเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอ Sync 4A นะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ เราใช้มือ touch screen ได้เลย หรือถ้าเราไม่ถนัด เราขับรถอยู่เราก็ปรับที่พวงมาลัยได้นะครับ หรือเราจะปรับที่ manual ตรงนี้ก็ได้นะครับ และคันนี้นะครับเป็นแอร์แยกซ้ายขวาด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งชอบร้อน อีกฝั่งหนึ่งชอบเย็นเราแยกกันได้นะครับ และที่สำคัญนะคะมีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ มีช่องเสียบ USB Type C นะครับรองรับทุก สายชาร์จเลย และตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ถอดออกได้ไหมอ่ะเราไม่ถอดดีกว่า เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 10 speed นะครับ หรือเรียกได้ว่าเกียร์ shifter หรือเกียร์ไฟฟ้านะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ พอดีมือแบบนี้เลยนะครับ มีตัวหมวด M หมวด manual เราก็มีมาให้ด้วยนะครับ และคันนี้นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ เห็นเสาตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เสาอากาศเรายังไม่ได้เสียบให้กับลูกค้านะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นตัวปรับเสกขับ 4 นะครับ ที่สำคัญรุ่นออโต้รุ่น Raptor ขึ้นไปเนี่ย เราจะมี 4 Auto ด้วยนะครับ ตอนที่เราสตาร์ทรถเนี่ยจะขึ้น 4 Auto ไว้ให้นะครับ แต่ถ้าเราขับ 2 ปกติ เราก็มาหมุนตรงนี้ เป็นขับ 2 ก็ได้นะครับผม และที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับ พิเศษมากกว่าเดิม มีหมวดการขับขี่ให้ถึง 7 หมวดนะครับ ถ้ารุ่นปกติเนี่ยจะมีแค่ 4 หมวดนะครับ แต่ Raptor 2.0 ขึ้นไปเนี่ยจะมี 7 หมวดนะครับ มีหมวดอะไรบ้างนะครับ มีหมวดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับ แล้วก็โคลนทราย แล้วก็ บาฮานะครับ ขับมันได้ทุกพื้นผิวถนนเลยนะครับ รับรองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ประตูหลังดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ส่วนแถวผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เรานั่งสบายเหมือนกันนะครับ แล้วมีที่พักแขนตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถดึงลงมาได้นะครับผม และต้องมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ เป็นกระบะที่มีแอร์หลังด้วยนะครับ ปรับได้เลยนะครับ แล้วมีช่องเสียบ USB Type C นะครับ แล้วก็มีช่องนี่เลยนะครับ 230 โวลต์หรือปลั๊กไฟบ้านนะครับ เป็นปลั๊ก3ตาเราเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ สายแคมปิ้ง สายเดินทาง สายลุยป่านะครับ มีปลั๊กตัวนี้สำรองนะครับผม ส่วนแอร์ความเย็นนะครับ ปรับตามคนขับด้านหน้าได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับรุ่น Raptor คันนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ Ford Raptor ของเรานะครับ สามารถเชื่อมต่อแอปโทรศัพท์ได้นะครับ เรียกว่าแอป Ford Pass นะครับ เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่สามารถสั่งการสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ สตาร์ทรถได้ดับเครื่องได้หาพิกัดรถได้นะครับ ดูอัตราน้ำมันที่ยังคงเหลือ ดูAdBlue ที่ยังเหลือในตัวรถหรือนัดหมายศูนย์บริการนะครับ เราสามารถหาตำแหน่งรถได้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งตัวรถ body รถที่โอเคแล้วเทคโนโลยีที่มาเยอะแล้วนะครับ ที่จริงเทคโนโลยีของเจ้า Raptor เนี่ยต้องมา test drive รับประกันเลยว่าชอบแน่นอน เพราะว่าระบบของเขามีเยอะมากๆนะครับ พูดไม่หมดแน่นอนแต่เราเดี๋ยวเราปักคลิปเพิ่มเติมไว้ให้นะครับสำหรับแอปความปลอดภัยต่างๆ ที่มาในตัวของ Raptor นะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาของเขานะครับอยู่ที่ 1,814,000 บาท ราคานี้รวมสีส้มแล้วนะครับ แต่ตอนนี้บุ๋มจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ เหลือเพียงนะครับ 1,699,000 เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องรอจับฉลาก ไม่ต้องรอลุ้น ไม่ต้องรอรับสิทธิ์นะครับ มาหาบุ๋มได้ราคาลดพิเศษไม่พอ ได้ roll bar Outlander ด้วย และได้เปลี่ยนท่อคู่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบ roll bar ไม่ชอบท่อคู่นะครับ รับไปเลยนะครับ iPhone 17 นะครับ เรามีให้เยอะมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้า Raptor นะครับ หรือถ้าลูกค้าซื้อสดนะครับ เรามาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ แต่ rate ราคาพิเศษที่ให้ไปเป็นสำหรับจัดไฟแนนซ์นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้านัดหมาย test drive นะครับ มานัดบุ๋มได้นะครับ 0928835986 นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องกังวลใจเลย เรามีเจ้าที่วิเคราะห์สินเชื่ออยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะครับ มาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ เรามีเจ้าที่วิเคราะห์ก่อนที่จะส่งเซ็นไฟแนนซ์นะครับ รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าจองรถกับบุ๋มอย่าลืมนะครับ นึกถึงฟอร์ดนึกถึงบุ๋มนะครับ 0928835986 นะครับ ฝากขอจอขอใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ